สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับโคดี้กักโปครับศูนย์หน้าของ พี เอส วี ไฮโอเฟนที่จะมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดในช่วงหน้าหนาวนี้และสามารถตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับโคดี้กักโปได้แล้วเพียงแต่ว่าแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางด้านของ พี เอส วี ไฮโอเฟน โดยมีรายงานว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้แมนยูไนเต็ดจะเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวโคดี้กักโปนอกจากนี้โคดี้กักโปก็ยังต้องการที่จะย้ายมาอยู่ที่แมนยูไนเต็ดนั่นเองและเอเย่นต์ของเขาก็ยังชื่นชอบแมนยูไนเต็ดอีกด้วยหากว่าเขาได้ย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็จะสามารถมีความก้าวหน้าได้ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมากล่าวถึงกักโปว่าโคดี้กักโปจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหากว่าเขาย้ายมายังสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาสามารถทำงานร่วมกับเอริกเทนฮากได้เอริกเทนฮากครับมีความเชื่อใจในความสามารถโคดี้กักโปเทนฮากเห็นฟอร์มกักโปตั้งแต่สมัยที่เขาคุมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองต้องรอดูในช่วงเดือนมกราคมว่าแมนยูไนเต็ดจะยอมจ่ายเงินในการคว้าตัวโคดี้กักโปหรือไม่โคดี้กักโปมีสัญญากับทีมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวเขาลงเล่นในลีกไปแล้ว เจ็ด เกมและยิงไปถึง แปด ประตูทำอีก หก แอสซิสต์ด้วยกัน งานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย